ให้ดูความฉลาดของยูจินนะครับ
อันนี้อันนี้กินอันนี้ไว้ตรงนี้
สองขวบ ขวบกว่าแล้วครับ ยังไม่สองกระรอก
อ๋อ เก่ง
ตัวนี้กับตัวนี้ไม่เหมือนกันนะ
อ่ะ มีอีกค่ะ มีอีกสองจุด
เก่งมากเลย
เนี่ยค่ะมีอีกสองจุด
สองจุด
เสื้อกันเปื้อน
ดูนะดูนะ
อันนี้แม่อันนี้ไม่มี
เอ้ยอันนี้มีดอกไม้อันนี้ไม่มี
เก่งนี่ดูเก่งมากลูกทำแบบนี้กันเยอะ
แล้วก็ จุดสุดท้าย
ใช่
นี่ดูผ้ากันเปื้อนเล็กๆดอกไม้ผ้ากันเปื้อน
จุด จุดสุดท้าย อ๋อแม่รู้แล้ว อันนี้แม่ขอตอบได้ไหมนี่ อันนี้ลังเล็ก อันนี้ลังใหญ่
อืม
อ๋อรังแบบอ้วนกับแบบยาว
เย้
แผะมือด้วย จุ๊บด้วย
อืมอืม
หน้าต่อไปนะคะ
ไป
ไป
ไปมืด
อันไหนไม่เหมือนกัน ใครเจอก่อน
ดูนะดูนะ ดูเขาหานี่ดู มีสมาธินะบอกให้ เก่ง เก่งมากเลย
มีอีกค่ะ
นี่นะครับสี่
หนึ่งแล้วนะ มีทั้งหมดห้านะลูกวู้
โอ้โห
อันนี้ยากมาก
ดาวเป็นเป็นหัวใจกับดาวเป็นกระจาย
ดวงดาว สองต่อไปค่ะ
เก่งจุดๆไม่ฟลุกนะ
ไป
อ่าอันไหนนะ
บอกเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าเล่นบ่อยนะเนี่ย
ว่าอันนี้ไม่เคยเล่น
อันนี้
โอ้
โอ้
สาม
เก่ง
ต่อไปค่ะ สี่
เอา
อันนี้ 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 อันนี้
อ่า
นี่เล่นครั้งแรกนะคะ
เห็นไหมคะ
ดูไปถึงอันนี้
เออ ต่อไปลูกต่อไป
เอาเอาอันนี้
มัน
อันนี้
ไม่ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวลูกรอแค่ในลูก
แม่เอาอันนี้เอาอันนี้
ตอบ อ่าโอเค อ่า ใครเจอตัวนี้ก่อน
อืมอืม
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ใครเจอก่อน
อะไรมันอยู่ทั้งสองฝั่งตัวเอง
ตัวนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่ มีทั้งคู่ อันนี้อยู่ไหนลูก
อันนี้ก็มีนะ
ใช่ ไหนชี้สิ เย
เก่
้
ง
อ่ะใครเจอดวงดาวดวงนี้
เหรียญ
อยู่ไหนเขาขโมย
โอ้โห
อืมเก่งมากนี่เข็มขัดอันเล็กๆนี่ เก่งจังเลยอ่ะ
ใครเจอพึ่ง
เห็นพึ่งตรงนี้ไม่มีอ่ะอุ้ยก็มี
เย้
อ่า
ใครเจออันนี้
อันนี
ตัว้ตุ่นลูก เก
อ่าและดว่งจันทร์
ง
the moon
ลงแคลิมูน
เดมอนอยู่ไหนเดมอน
วู้
เก่ง
อันนี้เห็น ตัวสองตัวเปล่า
อุ้ยใช่ จับผิดป้าสองตั้ว
โอ เก่งมากโอ้โห
ช่างสังเกตมาก
ต่อไป ต่อไป
ช่างสังเกต
โคตรฉลาด
โอเค
อันนี้ไม่เหมือนกันน่ะ
โอ้มาถึงเจอเลย
โอ้โห เปิดปุ๊บเจอเลย โอ้โห
ต่อไปค่ะ อะไรไม่เหมือนกันอีก
เป็นไง
อืม
อันนี้จะขึ้นอันนี้มอง
ไหน
โอ้ตัวเอง
โอ้อันนี้ลุกขึ้น อันนี้แอบมอง
เก่งมาก อันนี้ก็ลุกขึ้นเหรอเนี่ยมอง
เก่งสองแล้วสองแล้วต่อไปสามอยู่ไหนคะ
เก่งจังนะ
เริ่มหาอัน
อันนี้
เปิดปุ๊บเจอเลยนุ่นประเด็นอุ่น
ยากๆอุ้ย มันไม่เหมือนกันยังไงคะ
กลับหัวกลับหลัง
อันนี้ไปทางนี้ไปอันนี้ไปทางนี้
โอ้ย
ต่อไปค่ะสามแล้วต่อไปอันที่สี่คืออะไรคะ
ไหนอะ
ดูสมาธิบอกให้
อะไรคะลูก
สีดอกไม้
มันต่างกันยังไงคะ
ไปเหมือนกัน
อันนี้มันเป็นยังไงคะ
อืมสีชมพู
อันนี้ล่ะ
สีม่วง
อู้
เฮ้
อ่ะ
ย
แล้วก็อันสุดท้ายแล้วค่ะ
อันนี้
อันที่ห้า
อันอันนี้อัน
เดี๋ยวหาหาที่ไม่เหมือนกันอันที่ห้าก่อน ใครเจอก่อน อันที่ห้า
อื ม
แต่มียังหาไม่เจอเลยเมื่อกี้ ลูกเจอเลย
อันที่ห้าที่ไม่เหมือนกัน อะไรอะ
อู้หูกระเป๋า
อันนี้กีตาร์น้องเจอแล้วเมื่อกี้
กีตาร์น่ะ ไม่ใช่ตัวเองมันไม่เหมือนกัน
ก็ใช่ไงลูกชี้ไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะมีอีกลูกอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
อีกอันหนึ่งอยู่ไหน
อ๋อเขาคิดว่าไม้เท้าสีไม่เหมือนกัน
อืม
จริงๆมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่เหมือนนะ
อ่ะอีกอันหนึ่งลูกเลยลูกอีกอันเดียวแล้วหมดแล้ว
เสามันกับไอ้นี้
ช่วยกันหาแล้วพ่ออีกอันเดียวใครเจอก่อน
อันนี้
หมวก
ว้าวครบห้าแล้วค่ะ นักเรียนเก่งมาก
จริงกับพ่อแม่กอดกันกอดกัน
เย้ เขาหาไม่เจอนะเมื่อกี้
อืม
ไปหาเยอะอยากเอา
ชอบความแล้วชอบความอธิบายได้ด้วยนะไม่ใช่เจธรรมดานะ
อยากเอาอันนี้
ใช่เราก็ต้องถามว่ามันต่างกันยังไงไง
ไม่หา
เอามา ปึ้ง อันไหนไม่เหมือนกัน เริ่ม
อืม.